โอ้โหโดนแล้วครับโอ้โหโดนแล้วครับใหญ่ใหญ่ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โหใหญ่
สวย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 
ใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้โหไม่ปล่อยให้กลับเลยเหรอ ขอกลับบ้างนะ อือหือ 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 อินทรีน้ำเช้าครับ เจ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ รีบหาเหยื่อเร็วรีบหาเหยื่อไม่มีเหยื่อแล้ว วิ่งก๊อกเดียวอยู่เลย เงียบเลย ผมว่าปลาใหญ่นะเพราะว่าปลาใหญ่ไม่ค่อยวิ่ง ปลาเล็กๆอ่ะมันวิ่งดี
มันรอจังหวะสวนเหรอ
แต้มแรกครับแต้มแรก
ฮะ นี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มา โยนโฉมกันหน่อย
ไม่ใช่ตะขอไหม
ใช่ครับ มีมีครับมีครับเตรียมพร้อมแล้วครับ บังรีบหาเหยื่อให้ผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ ผมต้องการลูกเหยื่อครับ แต่ขอผมมีผมมีบังไม่เป็นไรผมเตรียมไว้แล้วครับผมมีแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง บังบังงงลูกเหยื่อให้ผมเลย ใหญ่พี่เอ๋
ขึ้นก่อนไม่เป็น ขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวท่าน กดเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาแล้ว หุยเกี่ยวหลังพี่เอ๋ เกี่ยวหลังโอ้แล้วลูก โอ้มันเกี่ยวหลัง เกี่ยวหลังอิสมิลลาห์โอ้โหเรียบร้อยครับ แต้มแรก อือหือ อิสมิลลาห์ โอเค อืม ฮู้ฮู้ แต้มแรกครับพี่น้อง อินทรีอินทรีแต้มแรกนะครับอินทรีน้ำเช้านะครับ ก็นี่มากับพี่เอนะครับแล้วก็บังนะครับวันนี้ก็ พาพี่เอมาเที่ยวนะครับทะเลชุมพร ลอยสายครับแต้มแรกน้ำเช้ามาแล้วนะครับ โอเค
ก็ดีออกมา
นี่ปล่อยต่อนะครับ ผมลอยสายดูครับด้านหน้าพี่เอทำอะไรนะครับเต็มกระป๋องหมดนะครับ
ลูกลา
โอเคนะครับตามกินอีกแล้วครับโอ้โหกินอีกแล้วโอ้บิสมิลลาห์
เขาลากเป็นงานเลยนะ ปลากระเบนเหรอบ้าง
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ยังมีแรงยังมีแรง
ไม่พี่ชาย พี่ชายตัวเมื่อกี้
ขอไปไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนนะบนหัว
อ๋อ มาแล้วครับมาแล้ว น้ำเช้าแต้มสองนะครับ ใส่ไม่ใหญ่ใส่ไม่ใหญ่ โอ้โห ลุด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  โอ้โหรีบไปหน่อยครับ อุ้ยเกี่ยวเกี่ยวสายใครมานะ งานเข้า
เอาเอา ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
อืมเรียบร้อยครับ รอบนี้
ติดงงเหรอ
ติดงงไง
งงพี่เอ๋เปล่า
เออ
ไม่มันกินงงพี่เอ๋เมื่อกี้ ครับอากาศ
เรียบร้อยครับ แต้มสองแต้มสอง
เหยื่อก็ไม่มี ยังกี่ตัวสองตัวเนี่ย
ใช่ครับ
สามตัว
ตัวหายาก
ขยับเหยื่อมันกินเลยอะ
สงสัยไม่เห็น
พี่ว่าเหยื่อมันน่าจะหยบอะตัวตาย
พอขยับมันซัดเลยใช่ไหม
มันเป็นเหยื่อดิ้น ดิ้นน้ำฟู่ๆเอาเลย
เข้าปากหมดสามตามจะเหลือจะรอดอะไรเนี่ยอ่ะ เอาปลาไปก่อนพี่ นี่นะครับเพื่อนๆแต้มสองแต้มสอง วู้ฮู้ อ่ะพี่เอถือถือกล้องนะ
อันนี้นะ
อ่าเห็นผมไหม
อ๋อสวยครับสวย
โอ้ยแต้มสองแต้มสอง
ไม่เห็นผม
สวยครับ
โอ้โห
เห็นแต่หมวก
สุดยอดอ่ะเอาปลาไปยกให้เลย
โอโอเคครับ
โอ้โหแต้มสองแต้มสอง
ไปเนี่ยน้องเนี่ย
อืม โดน โดนครับโดน โดนกระแทกกระแทกโดน
โดนข้างหน้าก็โดน ชักงงชักงง หลุดแล้ว
โดนอินทรีครับ
ช่วยตัวนี้ช่วยมันเลย
ตัวนี้สวย
ปล่อยปล่อยปล่อยสายไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องมาแล้ว จิกก็กินลอยก็กินโอ้โหโอ้ยหลุดเฮีย บัง โอ้หลุดได้ไงวะ โอ้ยล้างไว้ตั้งนานแล้วนะ ดู
คิดเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยตัวอะไรมาชมกันนะครับ อือหือ ตื้อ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 เก๋าแน่นอนครับ
หมดกินก็กินง่ายนะ
คุยโทรศัพท์เสร็จหย่อนก็แดกเลย
ลามหาวอ่ะ
เก๋าครับเก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ โอ้โหนี่ครับตุ๊กแกไซเบ้งเบ้งเลยครับ หนีบเลย
ถ้าเขานี่ไม่เถียงนะ
ไม่ไม่เถียงครับไม่ค่อยเถียง อือหือ
ตัวนี้นะ
อือหือ บัง
กินสวย
ปล่อยไอ้พักร้องแล้วไม่กินแล้วนั่นน่ะ
อัดขึ้นมาอัดขึ้นมา
พอแล้วปั่นเร็วแม่งกินไม่ทัน
ขาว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 
อืม
เก๋าเบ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 าอุ้ยเก๋าอุ้ยไอ้ไอ้นั่นอะไรวะ
อะไรเนี่ย
อุ้ยไอ้อุตมะไหมโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
ไซตามะไซตามะ
โอ้ตัวเบลอเลย เดี๋ยวขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
สโลจิก
มาชื่นใหม่ทีนี้เรารอหน่อยดิ โอเคครับนะครับไม่ต้องรีบนะครับ บังอย่าให้หลุดนะงัดเข้ามา ยังอยู่ป่ะ ยังอยู่ป่ะ อินซีไหม ปลาอะไรเอ่ย สู้ไหมอย่ายกคันสูงมาก
ไม่สู้เลย
ยอมแล้วสาว
มาแล้วมา
ไม่เหมือนเพื่อนปลามันแรงเลย
มาบังหันมา อืม โอเคโดนแล้วครับ แต้มสามแต้มสามชูมา โอเคโดนจนได้